รุ่นใหม่ลายใหม่สุดปังครับผมเป็นเสื้อยืดเสื้อแฟชั่นผู้หญิงนะครับ อก 42 ถึง 46 นิ้วใส่ได้เป็นหน้าเสื้อ 46 นิ้วครับผม เป็นผ้าหนังไก่ผ้ายืดผ้านิ่ม ผ้าไม่หนาไม่บางเกิน สวมใส่สบายสวยด้วยครับผม เป็นแขนสั้นคอจีน ความยาว 28 นิ้วจากไหล่ถึงชาย มีทั้งหมด 9 ลายให้เลือกครับผม ตัวละ 120 บาทเท่านั้น ท่านไหนที่สนใจจดรหัสต่อไปนี้เลยมอม้า7มอม้า7มอม้า9มอม้า3มอม้า4มอม้า8มาใหม่ครับผมมาใหม่ มอม้า5มอม้า2มอม้า1ท่านไหนถ้าดูไม่ทันนะครับ ดูซ้ำๆครับผม และมอม้า6ครับผม ชอบลายไหนแจ้งรหัสกับแอดมินตามที่พ่อค้าบอก ตัวละ 120 บาทอก 42 ถึง 46 นิ้วใส่ได้ โทรและ ID บ้านเขียวตรงนี้ครับผมขอดูรูปเพิ่มเติมทางบ้านเขียวได้ ทักมาทักมาครับผม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ